สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่าบราโวนะคะสำหรับในคลิปนี้เรามาเที่ยวบ้านพี่ตี๋กันนะคะพี่ตี๋ขอ เรียนเชิญทุกคนนะคะมาเที่ยวที่บ้านพี่ตี๋ค่ะ ก็เราจะ ไม่ใช่เรานะคะพี่ตี๋จะพาเข้าไปดูบรรยากาศในบ้านค่ะว่า มีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วนะคะตาม พี่ตี๋มาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกค่ะ ก็จะมีเสียงนกเสียงกาเหมือนเช่นเคยนะคะ <laughs> เริ่มที่ ชั้นแรกสุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องเรียนพี่ตี๋ค่ะเปิดไฟก่อนอ่า อันนี้เป็นบรรยากาศห้องเรียนของพี่ตี๋ที่เวลาทำคลิปนะคะทำคลิป ทบทวนภาษาฝรั่งเศสค่ะมีกระดานด้วยแบบนี้ นะคะ แล้วด้านหลังก็จะรกนิดนึงก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์ของคุณสามีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเปิดไฟด้วยนะคะมืด ในส่วนของห้องเก็บของค่ะห้องเก็บของต่างๆนะคะ พอเรามีของที่จะ กำจัดหรือทิ้งนะคะที่เป็นของใหญ่ๆอ่ะอย่างเช่นจะเป็นพวกไม้พวกพลาสติก ต่างๆแบบนี้นะคะเราก็จะเอาไปทิ้งใน ที่ที่ทางเทศบาลเขากำหนดนะคะเราเอาทิ้งไปเรื่อยไม่ได้ค่ะ ต่อไป ก็จะเป็นในส่วนของอุตระมืดอีกแล้วนะคะคุณขา อันนี้เป็นในส่วนของห้อง คือไม่ได้ใช้อะไรนะคะมีห้องน้ำด้วยนะคะ มีห้องน้ำมันจะเป็นห้องแบบเอาไว้เก็บของต่างๆอะค่ะ แล้วก็ ซักผ้ามีเครื่องซักผ้าอยู่ณจุดนี้นะคะ ส่วนข้างหลังที่เป็นประตูนั่นก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ สังเกตนะคะว่ามีรอยน้ำด้วย รอยน้ำนี่เมื่อตอนปีที่แล้วน้ำท่วมนะคะ ตอนที่น้ำท่วมพี่ตี๋อยู่ที่เมืองไทยไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ คุณคุณสามีก็บินมานะคะแล้วก็ บินมาแล้วมีลูกๆนะคะช่วยกัน เก็บกวาด <laughs> ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นล่างสุดนะคะบ้านพี่ตีมีอยู่สามชั้นถ้าเป็นบ้านเราอะถ้าเป็นเมืองไทยบ้านเราก็จะเรียกว่าอันนี้ชั้นหนึ่งเนาะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามค่ะ มีแผงควบคุมไฟฟ้าด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำร้อนน้ำเย็นควบคุมอยู่ณจุดนี้ค่ะ ด้านนอกก็จะเห็นเป็นสวนนะคะมีที่จอดรถค่ะ ต่อไปเราไปดู ชั้น พี่ตีขอเรียกว่าชั้นสองแล้วกันเนาะ เรียกตามสไตล์คนไทยนะคะอันนี้ชั้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ อ่ะปิดไฟก่อนเพื่อความประหยัดนะคะเราต้องช่วยกันประหยัดสิ่งแวดล้อมค่ะ อ่าโอเค ตามมาเลยนะคะคุณผู้ชม โห ก็จะเป็นบันไดแบบนี้นะคะขึ้นไปชั้นสอง นะคะ อ่ะณจุดนี้นะคะ เมื่อก่อนถ้าใครคุ้นตานะคะห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่พี่ตี อัดคลิปนะคะ อัดคลิปในช่วงแรกๆค่ะ ตรงนี้เป็น ตู้เก็บของค่ะ เก็บของต่างๆนะคะ หม้อชามรำไหค่ะ ไม่มีหม้อไม่มีนะคะมีแต่ชาม ค่ะ ติ้ง อันนี้ก็จะเป็นห้อง อาจจะเป็นห้อง ห้องอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะห้องนั่งเล่นละกันเนาะค่ะ ห้องครัวนี้นะคะ คุณสามีระบายสีเอ้ยทาสีเองค่ะ ทาสีเองตกแต่งเองทำเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ดูภาพโดยรวมนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าคุณสามีทำเองนะคะแต่ก็มีผู้ช่วยช่วยยก ช่วยยกพวกหินอ่อนต่างๆอันไหนที่ หนักหรือต้องใช้แรงงานผู้ชายนะคะเราก็หาผู้ช่วยมาค่ะ แต่โดยรวมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณสามีก็ทำเองค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในห้องครัวค่ะ เปิดไฟนิดนึงไหมคะ ไฟนี่คุณสามีก็ต่อเองนะคะเนี่ย เขาก็ติดตั้งอะไรของเขาเอง แต่ละงานผู้ชายเนาะพี่ตี๋ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ ถ้าแต่งหน้าเสริมสวยเนี่ยโอเคนะคะ พี่ตี๋พอให้คำแนะนำได้ทำได้นะคะ คล่องเฉียว แต่ถ้าเรื่องแบบงานผู้ชายอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ โอเค ต่อไปเป็นห้องที่ทุกคนจะ เห็นเป็นประจำนะคะ ก็คือห้องที่พี่ตี๋อัดคลิปนั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะ อ่า คุณหน้าคุณตาไหมคะ พี่ตี๋ก็จะเรียกห้องนี้ว่าห้อง เลกริส เลกริส <laughs> ก็คือเป็นโบสถ์ประมาณบรรยากาศเหมือนเราอยู่ในโบสถ์อะค่ะ นะคะ ก็จะเป็นห้องที่ ก็จะเป็นห้องที่ใช้นั่งเล่นดูทีวี พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แต่หลักๆของพี่ตี๋ก็คือนั่งอัดคลิป พี่ตี๋ชอบห้องนี้นะคะ พี่ตี๋ชอบห้องนี้นะคะ เพราะว่า มันเงียบเสียงมันเก็บเสียงได้ดีค่ะ มีลักษณะเป็นเหมือนห้องสมุดเล็กๆ แล้วก็ดูทีวี มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ณจุดนี้นะคะ อ่า คุณสามีชอบอ่านหนังสือค่ะ อันนี้เป็นที่ประจำของคุณสามีค่ะ ก็จะอยู่ณจุดนี้นะคะ อ่า มี ฮีตเตอร์ เครื่องทำความร้อนสำหรับช่วงหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนอื่นกันค่ะ อันนี้เป็นบริเวณห้องโถงนะคะ ก็เป็นโต๊ะทำงานของพี่ตี๋นะคะ <laughs> โต๊ะทำงานเอาไว้นั่งเรียนภาษาฝรั่งเศสกับคุณสามี เห็นไหมคะมีถุงเท้าด้วยนะคะ คุณสามีไม่ถือค่ะ คุณสามีไม่ถือ คุณสามีวางเลยนะคะ คือเราก็อยู่กันสองคนนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าถุงเท้านี้เป็นถุงเท้าเอาไว้ใส่ <laughs> ใส่โทรศัพท์ค่ะ สะอาดค่ะ ไม่ได้เป็นถุงเท้าที่ใส่นะคะ เราเอามา ประยุกต์ค่ะ เอาถุงเท้ามาทำเป็นที่ใส่โทรศัพท์ Bonjour Coucou <laughs> ในส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณโถงของบ้านนะคะ อ่า ตรงนั้นเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเป็น โถง และ ตรงด้านหน้านี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ เป็นห้องเก็บของแล้วก็มีห้องน้ำด้วย ห้องสุขาค่ะ ให้ดูแค่นี้นะคะ แล้ว ส่วนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไร ส่วนมากจะใช้ตากผ้า ค่ะ เราไปดูห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่พี่ตี๋ใช้ ในการอัดคลิป เวลามีเพื่อนๆ ญาติๆมาก็จะมานั่งพูดคุยกัน ในห้องนี้ค่ะ การตกแต่งเช่นเคยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามีเป็นคนออกแบบหมดค่ะ นี่นะคะ อ่าค่ะ ก็ชอบห้องนี้เหมือนกันนะคะ ห้องนี้ตอนที่มาใหม่ๆ คุณสามีก็ ให้ช่างทาสีนะคะ ทาสีหมด คือห้องนี้นะคะ ให้ช่างทาสีทาค่ะ ราคาก็แพงเหมือนกัน ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ถาม <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ อ่า ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ พี่ตี๋เรียกห้องนี้ว่าเป็นห้อง ห้องฤดู ห้องฤดูหนาวนะคะ เพราะมันจะดูเย็น เย็นเย็นออกโทนสีฟ้าค่ะ แต่คุณสามีอ่ะชอบ ชอบแบบสี สีเข้มๆอะค่ะ ชอบสีแดง ชอบสีส้ม ชอบสีออกจากม่วงๆนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น อีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ ตามพี่ตี๋มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็ จะเคยเห็นในตอนที่เราอัดคลิปนะคะ อันนี้เป็นบริเวณโถงค่ะ มีระยะสวยงามเชียว อ่ะดูห้องนี้ก่อนดีกว่า ห้องรับรองนะคะ ห้องรับรองแขก ห้องนอนค่ะ เวลาลูกๆหลานๆมานะคะ เขาก็จะมาพักที่นี่ค่ะ มานอนห้องนี้นะคะ เพื่อนๆมาก็จะมาพักที่นี่ อันนี้เพิ่งทาสีใหม่นะคะ ผลงานการทาสีห้องนี้คุณสามีเป็นคน ระบายเองค่ะ เลือกสีเอง ทาเองค่ะ เก่งอ่ะเนาะ <laughs> ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูรอบๆนะคะ ห้องนอนค่ะ ใคร ใครอยากจะมาเที่ยวเรียนเชิญนะคะ มีห้องรับรองให้ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำนี่เพิ่งทำใหม่นะคะ ตรงนี้เป็นห้องสุขา และตรงนี้เป็นที่อาบน้ำนะคะ ยังไม่เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จได้ไม่เท่าไหร่นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็น แบบโบราณนะคะ ที่จะมี ที่ โถปัสสาวะนะคะต่างหาก แล้วก็มีที่ล้างหน้านะคะ เป็นบ้านสมัยโบราณนะคะ เป็นบ้านเก่าอายุห้าสิบกว่าปีแล้วอะนะคะ แล้ว ตอนที่มาใหม่ๆสีมันก็จะแบบตุ่นๆนะเป็นสีขาวตุ่นๆนะคะ คุณสามีก็ไม่ค่อยชอบก็เลย ระบายสีใหม่ค่ะ อยู่กันมาได้ประมาณสามปีแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนของมาดามตี๋วีซ่ากันนะคะ ข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนของพี่ตี๋ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ กุ๊กกูค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวตุ่นๆ <laughs> คุณสามีไม่ชอบก็เลยทาสีเองค่ะ เป็นสีอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ อ่า นี่คือห้องนอนค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นที่นอน มีโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะทำงาน คนฝรั่งเศสเขาก็จะมีเก้าอี้อยู่นะคะ เก้าอี้แบบเนี้ย เก้าอี้แบบนี้ไม่นั่งค่ะ เอาไว้ผ้าเสื้อผ้านะคะ <laughs> จริงค่ะพี่ตีอยู่อยู่มานานหลายปีแล้ว เขาก็จะมีเก้าอี้อยู่ในห้องแบบเนี้ย แต่ไม่นั่งนะคะ แล้วก็จะมี ตู้เสื้อผ้าข้างหลังนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้า <laughs> แบบนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ <laughs> ให้ดูคร่าวๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมี ตรงที่ปิดนั้นก็จะเป็นตู้ ตู้เก็บพวก ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ห้องสุขานะคะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำค่ะ อาบน้ำณจุดนี้นะคะ แล้วก็มีพวกต่างๆ เครื่องสำอางนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันค่ะ โอเคค่ะ พี่ติก็ขอจบคลิป พาเที่ยวชมในบ้าน ไว้ตรงห้องนอนของพี่ติละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมาที่ฝรั่งเศส หรือเพื่อนๆที่อยู่ที่ฝรั่งเศสก็มาเยี่ยมเยือนกันได้นะคะ ที่ บ้านพี่ตีนะคะ อยู่ ลิมูค่ะ สำหรับวันนี้ Merci et à bientôt, à la prochaine.